สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราทีม 3T พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายมัธยมครับ
ผมนายธีรเมธ ตันเล่ง ชื่อเล่นชื่อท็อปครับ
ผมวีริสถิตมั่น ชื่อเล่นชื่อทอยครับ
และผมนายนรุต กังสำริดชื่อเล่นชื่อต้นครับผม
วันนี้พวกผมจะมานำเสนอโครงงาน IoT กันครับ
และไอเดียของพวกเรานั้นก็คือการทำเครื่องแยกขวดนั่นเองครับ
จะเป็นยังไง
ไปดูกันครับ
ไปดูกันครับ ซึ่งเหตุผลที่เราเลือกจะทำผลงานชิ้นนี้นะครับ ก็เพราะว่าพวกเราเนี่ยเล็งเห็นถึงปัญหาขยะในปัจจุบันที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ และการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเนี่ยก็คือการแปรรูปขยะนั่นเองครับ แต่ว่าขยะทุกชนิดเนี่ยไม่สามารถที่จะแปรรูปได้หมด มันจะต้องมีการนำออกมาแยกประเภทกันก่อน และประเภทที่สามารถรีไซเคิลได้ก็คือขยะรีไซเคิลนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยจึงสร้างเครื่องแยกขวดอันนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหานี้ แล้วก็เจาะประเด็นไปที่ปัญหานี้โดยเฉพาะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่านะครับเราจะแยกออกมาเป็น 3 ประเภทก็คือ ขวดแก้ว ขวดพลาสติก แล้วก็กระป๋องโลหะนั่นเองครับ ในทางด้านของการออกแบบดีไซน์เครื่องของเรานะครับ ก็จะมีรูปร่างประมาณนี้เลยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะใช้ servo นะครับในการหมุนเพื่อที่จะนำขยะเนี่ยออกไปตามช่องต่างๆ ที่เรากำหนดไว้ก็คือ 3 กรณีดังกล่าวที่ได้พูดไปนั่นเองครับ หลักการทำงานนะครับก็จะมีคร่าวๆนะครับ ก็คือนำขยะไปปุ๊บโปรแกรมเนี่ยจะทำการตรวจสอบว่าเป็นขยะประเภทไหน จากนั้นเนี่ยก็จะนำออกมาเป็นแยกเป็น 3 กรณีตามประเภทขยะก็คือพลาสติกกระป๋องแก้ว ตรงกรณีไหนก็จะปัดขยะเนี่ยไปอยู่ในช่องนั้นครับ เครื่องมือที่เราใช้พัฒนานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ด้าน ด้านที่ 1 ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เนี่ยจะใช้เป็น OpenCV แล้วก็ภาษา Python นะครับ ส่วนทางด้านของฮาร์ดแวร์เนี่ยจะใช้เป็นบอร์ด AIoT แล้วก็ทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เนี่ยมีจุดเชื่อมกันนะครับ ก็คือเว็บไซต์ NetPie นั่นเอง เป็นเหมือนตัวกลางที่คอยส่งสัญญาณทั้งสองอย่างให้ทำงานด้วยกันครับ
ก็ขอบเขตโครงการของเรานะครับ คือโครงการของเราเนี่ย โครงการระบบแยกขยะรีไซเคิลอัจฉริยะแบบผสมผสาน Artificial Intelligence รวมกับ Internet of Things ถูกพัฒนาขึ้นโดยการใช้การเรียนรู้คอมพิวเตอร์ในเชิงลึกConvolutional Neural Network ของ Deep Learning โดย train ให้โปรแกรมของเราเนี่ยมีการเรียนรู้ ซึ่งมันจะทำการแยกขยะตามที่เราต้องการครับ ซึ่งมี 3 ประเภท มีแก้ว มีขวดพลาสติก แล้วก็มีกระป๋องอลูมิเนียมครับ แล้ว ส่วนมันจะส่งข้อมูลเนี่ยไปให้ IoT ซึ่ง IoT เนี่ยจะสั่งให้พวก servo motor หมุน หรือปัดขยะไปให้ช่องที่เราอยากได้ครับ ส่วนวัตถุประสงค์เนี่ย เพื่อให้ระบบมีความชาญฉลาดและสามารถแยกขยะรีไซเคิลได้ 3 ชนิดตามที่เราต้องการครับ ซึ่ง ประสิทธิภาพของโปรแกรมของพวกเราเนี่ยมีความแม่นยำสูงถึง 95%โดยไม่ต้องอาศัยมนุษย์ในการแยกครับ ส่วนผลลัพธ์ที่คาดหวังเนี่ย คืออยากให้ แยกได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำอย่างน้อย 95%ครับ และ สามารถแยกได้มากกว่า 3 ชนิด เพื่อที่จะสามารถได้เอาไปใช้ใน อุตสาหกรรมหรือสาธารณะครับ
ครับในส่วนของแนวทางในการพัฒนาโครงการนะครับ คือเราจะทำการสร้างโมเดลของ CNN จาก Google Colab นะครับ เพื่อนำมา โหลดออกมาเพื่อใช้งานเชื่อมต่อกับ IoT ครับ โดยผมได้เอาข้อมูล train หรือ validate และ set มาจาก www.kaggle.com โดยมี ภาพโดยเฉลี่ยดังนี้ครับ ซึ่ง test set จะเป็น optional ซึ่งก็คือจะมีหรือไม่มีก็ได้เพื่อทำให้โปรแกรมเรานั้นดีขึ้น นี่ก็คือตัวอย่างของ ข้อมูลภาพที่ผมแบ่งไว้ครับ คือเราจะแบ่ง train set เป็น 80% และ validate set เป็น 20% โดยอย่างแรกเลยนะครับใน Google Colab ใน part ของ Google Colab ผมขอแยกเป็น part แรกแล้วกันนะครับ ซึ่งเราจะทำการแยกโฟลเดอร์เป็น train set validate set และ test set เอาไปอัพลง Google Drive เพื่อ import ลง Google Colab ได้ครับ จากนั้นเราจะเขียนโปรแกรม โดยการนำ MobileNet V2 ซึ่งเป็น library ที่ถูก train แล้วของ TensorFlow Keras มา train กับ Data ของเราใหม่ เพื่อให้มีความแม่นยำสูง โดยไม่จำเป็นต้องใช้ข้อจำนวนมากๆ ก็เหมือนกับการที่ เป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ง่ายขึ้นกว่าตอนเป็นเด็กครับผม โดยผมจะโชว์ข้อมูล label ในดังภาพเลยครับ มี3 class ก็คือ Alu Can Plastic และ Glass ที่เราจะทำการแบ่ง และเราก็ยังมี Matplotlib เพื่อมา plot graph ดู progress หรือว่าความผิดพลาดของเรา จากนั้นเราจะเริ่มสร้างโมเดลโดยการนำ MobileNet V2 โมเดลมา train หรือว่า transfer learning นั่นเองครับผม และนี่ก็คือผลของการ train ของเราซึ่งเราจะได้ 10 batch โดยการ train ไป 10 รอบนั่นครับ แล้วก็เรายังมีการ plot graph model ที่เมื่อทำการเสร็จแล้วเราจะเช็คความแม่นยำซึ่งความแม่นยำครั้งสุดท้ายผมได้สูงถึง 95% ของ batch ที่ 10 ซึ่งสูงกว่า batch แรกกว่าถึง 10% และนี่ก็คือการทดสอบผลการทำนายซึ่งเป็น optional อย่างที่ผมบอก โดยการนำ test set ไปถูก predict โดยโปรแกรมที่เราสร้างขึ้นมาครับ ซึ่งผมได้ทำการเซฟเป็นไฟล์ของ H5 ที่มีความใหญ่แล้วก็รันพอประมาณสำหรับการทำโปรเจกต์นี้ แล้วก็โหลดออกมา ใช้กับ part 2หรือส่วนที่ 2 ของเรา ซึ่งก็คือ main program นี่นะครับ โดยเราได้ใช้ OpenCV Image Processing Library เชื่อมต่อกับ Webcam และ IoT โดยการ import CNN model ครับ และผมได้การพื้นฐานของการเขียน OpenCV นะครับ Webcam ก็คือการใส่ loop เพื่อให้มันกลายเป็นภาพเคลื่อนไหว แล้วก็ใส่ delay ทุกๆ กี่วินาทีก็ว่าไปตามที่จะเซตครับสรุปผลของโครงการนี้คือ ระบบนี้สามารถทำงานได้อย่างแม่นยำตามวัตถุประสงค์ แต่ว่ายังมีปัญหาซึ่งก็คือมุมกล้องและแสง ซึ่งส่วนนี้เราต้องพัฒนาต่อไปครับผม ขอบคุณครับ
ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้นะตรงนี้นะ